เอเมน เช้านี้ก็จะแบ่งปัน กับพี่น้องในเรื่องของ พันธกิจการรับใช้ที่สำคัญ ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าการรับใช้พระเจ้าเป็น งานที่พระเจ้าให้กับเราทุกคนและพระเจ้าทรงให้ของประทานทั้ง5ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ11เตรียมธรรมิกชนเพื่อรับใช้อันธรรมิกชนคือผู้รับใช้ของประทานทั้ง5คือผู้นำที่มีของประทานเหล่านี้ ถูกเจิมให้เตรียม สมาชิกทุกคนผู้เชื่อทุกคนให้รับใช้พระเจ้าตามของประทานตามพระกำหนดของพระองค์ บนชีวิตที่เติบโตและความเข้าใจและความเป็นเอกภาพ ในความสัมพันธ์และการรับใช้อันทุกคนคือผู้รับใช้และงานรับใช้ที่สำคัญที่สุดที่เป็น เบื้องต้นเป็นต้นทางก็คือ การประกาศข่าวประเสริฐ เพราะการประกาศข่าวประเสริฐเป็นพระมหาบัญชาพระเยซูคริสต์ที่ถูกมอบหมาย ตั้งแต่ สาวกที่อยู่ในกับพระเยซูในยุคนั้นและก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ งานของพระเยซูสำเร็จแล้วคือการไถ่บาปมนุษย์แต่งานของเรายังไม่สำเร็จคือนำการไถ่บาปนี้ไปมอบให้กับคนมากมายที่แสวงหาที่ต้องการหลุดพ้นบาปเข้าสวรรค์พบพระเจ้า หลุดพ้นมารและคำแช่งสาปเพราะหน้าที่ของเราก็คือการประกาศข่าวประเสริฐภารกิจที่พระเจ้าเราทำก่อนตายก็คือการประกาศข่าวประเสริฐพระองค์ไม่ต้องการให้เรารับความรอดคนเดียวไปสวรรค์คนเดียวทิ้งเมียทิ้งลูกทิ้งญาติพี่น้องทิ้งคนรอบข้างในสังคมที่เราอยู่ โดยเฉพาะคนไทยทั้งประเทศเอาไว้ในนรกและเราก็อยู่บนสวรรค์มีความสุขคนเดียวพระเจ้าต้องการให้แกะ90แกะหนึ่งตัวที่หลงหายไปแม้หนึ่งตัวก็ตามกลับเข้ามาแต่ประเทศไทยแกะเรา99ตัวที่หลงหายอยู่นอกโบสถ์ จำเป็นที่ต้องทำงานหนักมากกว่าประเทศอื่นๆด้วยซ้ำไป และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยคนเดียวผู้รับใช้ หรือใครที่มีของประทานประกาศคนเดียวเท่านั้นแต่ทุกคนนั้น ความสำเร็จของการ ทำให้ข่าวประเสริฐไปยัง ทุกชาติพันธุ์จนสุดปลายแผ่นดินโลกตามพระมหาบัญชา สิ่งแรกก็คือทุกคนต้องทำ ทุกคนต้องประกาศข่าวประเสริฐทุกคนต้องรับผิดชอบทุกคนต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ทุกคนต้องมีนิมิตภาระใจเรื่องนี้และก็มีส่วนร่วม ที่จะเริ่มต้นจากคนใกล้ตัว เริ่มต้นจากการอธิษฐาน คนหลายครั้งเราคิดว่าเราเริ่มต้นด้วยสิ่งอื่นยากมากเราไม่กล้า เรา ไม่พร้อมเราไม่เข้าใจเรากลัว เราไม่มีอุปสรรคเยอะมากเขาต่อต้านเขาเข้มแข็งเขาเชื่อในความเชื่อเดิมเข้มแข็งเขาเป็นคนที่ ยิงเขายิ่งใหญ่มีศักดิ์ศรีมาก เราไม่สามารถไปประกาศเขาได้พี่น้อง มนุษย์ทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์และนอกพระคัมภีร์ก็มาจากความเชื่อที่เราเชื่อว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่และพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งและไม่มีอะไรล้มเหลวในแผนการของพระองค์ ถ้าเราเชื่อและเรารู้ว่าพระองค์ทำผ่านเราเสมอพระองค์ไม่ได้ทำผ่านทูตสวรรค์ในแผนการในความรอดที่จะประกาศนี้เพราะฉะนั้น เราจึงต้อง ตระหนักถึงสิ่งนี้เหมือนที่พระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่บอกเราใน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่5บอกว่า ข้าพเจ้ากำชับท่านต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายโดยอ้างถึงการที่พระองค์จะเสด็จมาปรากฏแผ่นดินของพระเจ้าว่าให้ประกาศพระวจนะให้ขมักเขม้นที่จะทำการทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสให้ชักชวนด้วยเหตุผลเตือนสติและตักเตือนให้อดทนอยู่เสมอในการสั่งสอนเพราะว่าจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อ คำสอนที่มีหลักไม่ได้แต่เขาจะรวบรวมครูไว้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟังเพื่อจะบรรเทาความอยากเขาจะเลิกฟังความจริงและหันไปฟังเรื่องนิยายต่างๆแต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงจงอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากจงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ และจงทำ พันธบริการของท่านให้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้หนุนใจเราให้ กำชับเราโดยผ่านเปาโลว่าให้เรา ประกาศข่าวประเสริฐเพราะการประกาศข่าวประเสริฐนั้นเป็นหน้าที่ความจริงพระคัมภีร์ตอนนี้เป็น สิ่งที่เปาโลพูดเจาะจงไปถึงติโมธีที่เป็นศิษยาบาล แม้เขาจะเป็นศิษยาบาล มีภารกิจเลี้ยงดูลูกแกะ คือเป็นหน้าที่หลักลูกแกะก็มีเยอะแยะมากมายต่างหลากหลายวัยก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยมากยุ่งมากภาระใหญ่ และหนักแต่ เปาโลก็อย่าบอกอย่าลืม พันธกิจหลักในการประกาศข่าวประเสริฐไม่ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนของประทานใดอยู่ในขอบเขตการรับผิดชอบยุ่งเหยิงแค่ไหน อยู่ในอาชีพอะไรอยู่ในที่ทำงานนอกโบสถ์ตรงไหน อยู่ในหมู่บ้านไหนที่ไกลโบสถ์พระเจ้าบอกว่าเราอยู่ที่ไหนให้เราประกาศที่นั่นเราอยู่ใกล้ใครให้เราประกาศที่นั่น อาจารย์เปาโลกำชับไม่ว่าคุณอยู่ในตำแหน่งฝ่ายวิญญาณตำแหน่งไหนในคริสตจักรไม่ว่าคุณอยู่ในของประทานใดในคริสตจักรไม่ว่าคุณจะอยู่ ในอาชีพไหนหรือ พระเจ้าวางไว้คุณไว้ในบริบทใด จงปรารถนาที่จะเป็นแสงสว่างที่นั่น จงอธิษฐานให้คุณเกิดผลที่นั่นจงอธิษฐานที่ให้คนบาปที่นั่นรอดจงอธิษฐานให้ความมืดที่นั่นถูกกระทำให้หมดไปโดยความสว่างของพระเจ้าในชีวิตคุณ คุณต้องปรารถนาที่จะเห็น ชีวิตของคุณความสว่างของพระเจ้าในคุณมีอิทธิพลต่อโลกที่มืดมนเริ่มต้นจากใกล้ตัวเริ่มต้นจากเยรูซาเล็มขยายไปเรื่อยๆ สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยพระเจ้าจะขยายให้ทำในการในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเริ่มต้นจากเล็กน้อยเริ่มต้นจากใจของเราที่ปรารถนามีชีวิตอยู่เพื่อให้คนรอด มีใจปรารถนาได้อยากเห็นคนรอบข้างเราได้รับพระคุณความรักของพระเจ้าได้ยินข่าวประเสริฐ และ ตอบสนองตามแล้วแต่ที่เขา ตั้งใจ เพราะเราบังคับก็ไม่ได้แต่เรามีหน้าที่ที่จะ บอกข่าวดีกับเขาข่าวประเสริฐกับเขาข่าวประเสริฐไม่ได้ถูกเก็บเอาไว้ในพระคัมภีร์ข่าวประเสริฐไม่ได้ถูกเก็บไว้ในชีวิตเราคนเดียวแต่ข่าวประเสริฐถูกสั่งให้ประกาศไว้สุดปลายแผ่นดินโลกไปยังทุกชาติพันธุ์นี่คือขอบเขตของความเมตตาของพระเจ้าความรักของพระองค์ที่อยากเห็นข่าวประเสริฐของพระองค์ไปยังคนมากที่สุดเพื่อคนมากที่สุดจะได้ยินและหวังใจว่าคนที่ได้ยินที่มากที่สุดนั้นจะรอดทั้งหมดด้วยและคนทั้งหมดในโลกนี้จะอยู่สวรรค์มากกว่า จะอยู่ในนรกไม่ควรมีสักคนเดียวที่ตกนรก ในหัวใจของพระเจ้า แต่พระองค์ปรารถนาให้ทุกๆคนแม้จะทำบาปแค่ไหน ในที่สุดเขาได้รับความรอดและก็อยู่ในแผ่นดินสวรรค์เพราะฉะนั้น ข่าวประเสริฐจึงเป็น หน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้คริสเตียนทุกคน ไม่ใช่ทูตสวรรค์แม้ทูตสวรรค์จะมีส่วนมาช่วยเราแต่ไม่ได้มาทำแทนเราดังนั้นเราจึงต้องรู้ว่านี่คือภารกิจและหน้าที่สิ่งที่พระเจ้ามอบหมายแต่ว่าหลายหลายครั้งเราอาจจะกลัวอายไม่รู้จะทำยังไงไม่มีภาระใจไม่ห่วงใยคนขออธิษฐาน จงเริ่มต้นที่คุกเข่าลงขอสิ่งที่ไม่มีไม่มีใจขอใจ ถ้าไม่มีความกล้าขอความกล้าถ้ามีความกลัวอธิษฐานปลดปล่อยเราจากความกลัวที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและถ้าเราไม่รู้ ขอพระเจ้าสอนเราฝึกเรา แล้วก็ให้เราได้มีอะไรที่รับการอบรมติดอาวุธทางปัญญาเมื่อมีการจัดงานการอบรมการประกาศพากันไปประกาศก็ออกไปเพื่อเราจะรู้และมีประสบการณ์และเข้าใจและรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยากและทำได้และเห็นคนรอดอยู่เรื่อยๆจนเราตื่นเต้นกับการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าและการรับรองเราในการเชื่อฟังรับใช้พระองค์ในการประกาศและมากกว่านั้นเราต้องขอฤทธิ์เดช การอธิษฐานจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนชีวิตเราไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าตามที่พระวจนะบอกและสอนเราแล้วเรารู้พระคำเรารู้น้ำพระทัยพระเจ้าแต่ ไม่มีแรง ที่จะทำอย่างที่เรารู้ แต่พระเจ้าสอนให้เรารู้ว่ามีพระคุณพระเจ้าที่เพียงพอ สำหรับการที่จะเป็นได้อย่างที่พระองค์สั่งให้เราเป็นมีพระคุณพระเจ้าเพียงพอที่ทำให้เราทำได้ในสิ่งที่พระองค์สั่งให้เราทำพระองค์ไม่ได้สั่งให้เราล้มเหลว พระองค์ไม่ได้สั่งอะไรที่เราทำไม่ได้ หรือสั่งอะไรที่เราทำไม่ได้โดยที่ไม่ช่วยเราให้ทำได้ พระองค์เป็นผู้ที่ มีฤทธิ์อำนาจและก็มีสติปัญญาและครบถ้วน พระองค์รับผิดชอบในสิ่งที่พระองค์สั่งให้เราทำเมื่อเราเชื่อฟัง พระองค์อยู่กับเราในการเชื่อฟังพระองค์นำพาเราในการเชื่อฟังพระองค์สอนเราในการเชื่อฟังพระองค์อวยพรเราและเจิมเราในการเชื่อฟังดังนั้นเราต้องเริ่มเชื่อฟังในการอธิษฐานก่อน เริ่มต้นที่การอธิษฐานเหมือนที่เริ่มต้นที่ห้องชั้นบนสาวกที่เชื่อฟังที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐยังสุดปลายแผ่นดินโลกพระเยซูก่อนออกไป เริ่มต้นอธิษฐานก่อน ดังนั้น การเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานจึงง่ายที่สุด และเป็นเรื่องที่ไม่ต้องทำอะไรเลยที่จะต้องเผชิญความกลัวการอธิษฐานไม่ต้องกลัวแต่การออกไปประกาศอาจจะกลัวเราจึงอธิษฐานให้เราชนะความกลัวเราจึงจะก้าวย่างไปหาคนแปลกหน้าและประกาศได้ นั้นเราต้องอธิษฐาน เราจะไม่มีใจเลยถ้าเราไม่อธิษฐานเมื่อเราอธิษฐาน หัวใจพระเจ้า พระประสงค์พระเจ้าก็จะเข้ามาในใจเราพระเยซูจึงสอนให้เราอธิษฐานให้แผ่นดินพระเจ้ามาตั้งอยู่ ให้น้ำพระทัยพระองค์เป็นยังไงสอนก็เป็นงั้นในชีวิตเราในโลกของเราในเมืองของเราในโบสถ์ของเรา เพราะเมื่อเราอธิษฐานปั๊บ ใจเราก็จะไปจดจ่อกับเรื่องนั้น เราอธิษฐานเผื่อเรื่องไหนใจเราก็จะไปจดจ่อเรื่องนั้นวิญญาณเราจะไปจดจ่อเรื่องนั้นและสิ่งต่างๆที่พระเจ้าตั้งใจจะทำอยู่แล้วและก็เลือกเราที่จะใช้เป็นเครื่องมือมันก็จะเชื่อมโยงกัน การเจิมของพระเจ้าจะไหลมาภาระใจจะไหลมาความการทรงนำของพระเจ้าจะไหลมาการสำแดงเปิดเผยจะไหลมา นั่นคือสิ่งที่เริ่มต้นที่ถูกต้องที่สุดเริ่มต้นด้วยหัวเข่าเริ่มต้นด้วยเพรและตามมาด้วยแคร์และก็แชร์เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามแบบนี้นะผมว่าทุกอย่างมันจะไปได้เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ความรู้ความปรารถนาความเชื่อและการอธิษฐานและการเคลื่อนไปกับพระวิญญาณ เรารู้ว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะเราถูกสอนถูกท้าทายถูกหนุนใจอ่านพระคัมภีร์เจอพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเรา และเราก็เชื่อ ว่าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าและเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น พระเจ้าต้องการใช้เราและเราก็ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าใช้ และเราก็อธิษฐาน แต่พระเจ้าก็เริ่มเคลื่อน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  และเราก็เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้านำเราสู่การเกิดผลในสิ่งที่เราต้องการจะเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยพระองค์ อันวันนี้ขอจุดเริ่มต้นของการรับใช้พระเจ้าในทุกมิติโดยช่วงงานประกาศ เริ่มที่การอธิษฐานของเรา พระคัมภีร์พูดบอกว่าข่าวประเสริฐเราต้องอธิษฐานอะไรบ้างหนึ่งอธิษฐานผูกมัดมาร อธิษฐานปลดปล่อยคนด้วยสิทธินาถด้วยลูกกุญแจแผ่นดินสวรรค์เราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดใจทุกคนที่เราไปประกาศ ไปในที่ต่างๆไปเจอคนต่างๆขอพระเจ้านำเราพบกับลูกแห่งสันติสุขเพื่อเราจะไม่เสียเวลามากนักเพื่อเราได้รับกำลังใจว่าครั้งแรกก็มีคนเชื่อครั้งแรกก็มีคนตอบสนอง ไม่ใช่ครั้งแรกก็ถูกต่อต้านถูกปฏิเสธแล้วก็รู้สึกครั้งที่สองก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็ไม่อยากไปแต่ก็รู้สึก หวาดกลัวหรือรู้สึกว่า ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าให้เราเริ่มต้นด้วยความสำเร็จพบเจอคนที่พระเจ้าเลือกเพื่อเราตัดสินใจอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็เริ่มก้าวไปก้าวที่หนึ่งพระเจ้าจะนำเราไปสู่ความสำเร็จในก้าวที่สอง ก้าวแห่งการเชื่อฟังตามด้วยก้าวแห่งความสำเร็จก้าวแห่งการอวยพรของพระเจ้าบนการเชื่อฟังนั้นนั้นเราต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกของชีวิตเราในทุกเรื่องในการเดินกับพระเจ้าในการทำตามพระวจนะคือก้าวแห่งการเชื่อฟัง และเราจะเห็นก้าวใหม่อีกหลายๆก้าวที่นำเราสู่ความสำเร็จนำไปสู่ความโปรดปรานและพระพรของพระเจ้าตามพระสัญญา อันอธิษฐานขอพระวิญญาณนำเราไปพบเจอลูกแห่งสันติสุขขอพระเจ้าเปิดใจทุกคนที่เราพูดกับเขาพระองค์เป็นคนทำ และเราเป็นคน เคลื่อนไหวในส่วนของเราเราทำส่วนของเราและขอทรงโปรดทำส่วนของพระองค์ด้วย เราประกาศแล้วขอพระองค์ทำงานในใจเขาให้ทอมให้เขาเป็นดินดีให้เขาตอบสนองทางบวกให้เขาได้รับความรอดตามน้ำพระทัยพระองค์ในชีวิตเขา นั่นคือการอธิษฐาน เพราะเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานและมากกว่านั้น เราต้องรู้ว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิ์เดช มีความเชื่อว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องความรู้มันไม่ใช่เรื่องการเผยแพร่ศาสนาแต่มันเป็นการ ทำให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าในสวรรค์มาอยู่ในโลกมาอยู่ในชีวิตของคนบาป และเราก็เห็นตัวอย่างของข่าวประเสริฐมีฤทธิ์เดช โรมบทที่1ข้อที่14บอกว่าข้าพเจ้าเป็นหนี้ข่าวประเสริฐข้อ10บอกว่า ข่าวประเสริฐข้าพเจ้าไม่ละอายในข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลไม่เคยอายที่ประกาศข่าวประเสริฐเพราะรู้ว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดช เป็นฤทธิ์เดชที่ทำให้คนรอด โดยเฉพาะคนที่เชื่อและตอบสนองใครก็ตามที่เชื่อข่าวประเสริฐตอบสนองข่าวประเสริฐเขาจะสัมผัสฤทธิ์เดชของพระเจ้า เป็นฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนชีวิตเป็นฤทธิ์เดชที่ทำให้หลุดพ้นบาปมีสันติสุขเป็นฤทธิ์เดชให้รับการช่วยกู้จากคำแช่งสาปเป็นฤทธิ์เดชของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นฤทธิ์เดชของ การหลุดพ้นปัญหาการครอบงำของซาตานและกิเลสและบาปนี่คือสิ่งที่เราเห็นศักเคียส เมื่อได้ ฟังข่าวประเสริฐจากปากพระเยซูได้ใช้เวลากับพระเยซูชีวิตก็เปลี่ยนเลยครับ หญิง ชาวสมาเรีย ก็มีชีวิตเปลี่ยนอย่างอัศจรรย์ เมื่อเขาพบพระเยซูชายผีสิงก็เปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ แต่ไม่ใช่เป็นคนผีเข้าผีบ้าอีกต่อไปแล้วแต่เป็นชายที่ นั่ง สงบสติอารมณ์ดีและก็แต่งกายดี พี่น้องแล้วก็มีหัวใจที่รับใช้พระเจ้าดีมากอยากรับใช้พระเจ้าเลยตั้งแต่วันแรกที่เขาได้รับการปลดปล่อยจากผี เขาเปลี่ยนแปลงการแต่งกายเขาไม่ได้ทำตัวน่าอาย โดยไม่สนใจสังคม อยากทำอะไรก็ทำไปเขาเปลี่ยนชีวิต เขามีสติมีอารมณ์ดี เขาไม่จะคลั่ง เครียดซึมเศร้าอีกต่อไป ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชข่าวประเสริฐนำการเปลี่ยนแปลงมาทั่วโลกทั้งในพระคัมภีร์และนอกพระคัมภีร์ข่าวประเสริฐเป็นคำตอบเดียวของการเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมนุษย์เปลี่ยนสังคมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนในสังคมในโลก ในประเทศ ข่าวประเสริฐเป็นทางเดียว ประกาศข่าวประเสริฐเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรหน้าที่ของเขาเป็นความรับผิดชอบของเขาเป็นการเลือกและการตัดสินของเขาแต่หน้าที่ของเราคือหยิบยื่นโอกาสให้เขา หยิบยื่นข่าวประเสริฐที่เป็นฤทธิ์เดชให้กับเขาเพื่อเขาจะสัมผัสฤทธิ์เดชพระเจ้าชีวิตเขาจะเปลี่ยน ความครอบครัวเขาจะเปลี่ยน การงานการเงิน ปัญหาต่างๆของเขาจะรับการปลดปล่อย พระเยซูปลดปล่อยเราอวยพรเรายังไงเรามีความสุขยังไงในการเป็นคริสเตียนเดินกับพระเจ้า ให้เราระลึกถึงอีกหลายคนที่ทุกข์ น่าสงสารซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายเครียด พวกเหล่านี้มีเยอะมากรอบตัวเรา เรามีประสบการณ์ที่ตื่นเต้นกับพระเยซูมาก เรารักพระเยซูเรามีความสุขกับพระเยซูเราภูมิใจที่เราได้เชื่อพระเยซูแต่มีคนอีกมากมายรายล้อมชีวิตเราที่ยังไม่รู้จัก ทางออกคำตอบ ที่แท้จริงที่มีในข่าวประเสริฐ ดังนั้นจงประกาศข่าวประเสริฐจงมีหัวใจที่อธิษฐานขอให้เรามีความปรารถนาที่ประกาศข่าวประเสริฐมีความกล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐมีหัวใจที่ร้อนรนในการประกาศข่าวประเสริฐให้เรามีความเชื่อว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชทุกๆคนที่เราประกาศเขาจะไม่เหมือนเดิมและนี่คือการหยิบยื่นฤทธิเดชพระเจ้าในชีวิตที่เต็มด้วยปัญหาของเขา และเขาจะไม่เหมือนเดิมและเขาจะขอบคุณเราที่เราได้ แบ่งปันข่าวประเสริฐให้กับเขา เราไม่ได้ทำให้ใครแย่ลงด้วยข่าวประเสริฐแต่ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางบวกทั้งสิ้นเมื่อเขาได้รับข่าวประเสริฐจากเรา นั้นอยากให้พี่น้องทุกคนได้ประกาศข่าวประเสริฐได้อธิษฐานกับพระเจ้าขอให้เรามีหัวใจที่รักคน พิษณุโลกคนในจังหวัดของเราคนไทยและขอพระเจ้าใช้เรามากขึ้นมากขึ้นและใช้ทุกๆคนในโบสถ์ของเราด้วย ให้โบสถ์ของเราเป็นคริสตจักรแห่งการเกิดผลเป็นคริสตจักรที่เพิ่มพูนเป็นคริสตจักรที่ขยายอาณาจักรเป็นคริสตจักรที่ช่วยคนไปสวรรค์เป็นคริสตจักรที่ ขับผีไล่มารออกจากสังคมและ และสถาปนาอาณาจักรพระเจ้าให้ตั้งมั่นคงอยู่ในเมืองของเราขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนในเช้านี้และขอพระเจ้าให้สิ่งนี้เป็นเสียงของพระเจ้าที่มาถึงเราที่นำเราสู่ความตื่นเต้นในการเก็บเกี่ยวใน10 ปีข้างหน้านี้คนไทยมากกว่า1 ล้านคนจะรับความรอดความจริงสำหรับผมก็คือ 10% เพิ่มขึ้น10 เท่าเพิ่มขึ้นจากเดิมใน10 ล้านคนใน10 ปีข้างหน้านี้ทั้ง10 ปีนี้เราจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ไม่ตายบอกพระเจ้าเลย เราขอเป็นแบบนี้แข็งแรงมีการเจิมสดใหม่ตื่นเต้นเกิดผลใน10 ปีนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราให้มั่งคั่งมีทุกอย่างอย่างที่ไม่เคยมีมาเพื่อเราจะเริ่มต้นการทำการพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ใน10 ปีข้างหน้านี้เพื่อพระเจ้าจะรับเกียรติและงานพระเจ้าสำเร็จคนไทยจำนวน10 ล้านคนจะมาหาพระเจ้าไม่ใช่แค่1 ล้านคนในตอนนี้แต่10 ล้านคน10 เท่า ให้เราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าพระบิดาอวยพรพี่น้องเราทุกคนในเช้านี้ที่เราทั้งหลายได้ฟังพระคำของพระองค์รับการหนุนใจท้าทายขอจุดไฟใส่นิมิตเราทุกคนและไฟและนิมิตที่พระเจ้าใส่ไว้ในตัวเรานั้นจะถูก จุดไปในทุกๆคนที่อยู่ล้อมรอบชีวิตเราที่เป็นลูกพระเจ้าด้วยกันในเซลล์ของเราในโบสถ์ของเราทุกคนจะรับการจุดไฟใส่นิมิตและทุกคนเป็นไฟที่แสงสว่างและร้อนรนและก็มีชีวิตที่ ส่องสว่างในโลกที่เขาอยู่ในสังคมที่เขาอยู่ในทุกๆบริบทเราอวยพรให้ทุกๆคนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยมีทุกอย่างเพียงพอด้วยเพราะการเจิมและฤทธิ์เดชของพระเจ้าเต็มขนาดเขาทำการใดของพระเจ้ามีการเจิมและเกิดผลมากขอพระองค์อวยพรก็ไม่ขาดสิ่งดีใดๆในการทำตามพระองค์ทุกเรื่องในนามพระเยซูเอเมน